สวัสดีครับทุกคนครับคุณหลวงนิสสันเองครับ วันนี้อยู่ที่โชว์รูมหนองแขมนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Navara Pro ทู เอ็กซ์ คันข้างหลังนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เดือนนี้ครับมีโปรโมชั่นพิเศษมาแนะนำอีกแล้วสำหรับตัว Navara Pro ทู Pro โฟร์ นะครับสองรุ่นนี้เนี่ยเป็นพิเศษจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ Pro ทู จะเหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับ คันนี้เป็นสีเทาครับ เดี๋ยวพามาชมกันว่าราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นเดือนนี้เป็นยังไง อย่าช้าใครรีบดูคลิปนี้แล้วรีบตัดสินใจดูนะครับ Navara Pro ทู เอ็กซ์ นะครับรุ่นนี้ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเดือนนี้มีแคมเปญโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าเก่าหรือลูกค้าย้ายค่ายนะครับให้ส่วนลดสูงสุดเลยถึง สองแสน บาทนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อม liner ฟิล์มให้ด้วยนะครับเงื่อนไขเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแต่ว่ามาดูรถก่อนนะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับสีเทานมนะครับ Twilight Grey นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของขับเคลื่อนสองล้อแล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้ามาพร้อมเกียร์ออโต้เจ็ดสปีดและ manual mode นะครับ Pro ทู เอ็กซ์ จะมีความพิเศษก็คือในส่วนตัวกระจังหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้สีดำแดงนะครับไฟ quad แอล อี ดี สี่ดวงมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี แล้วนะครับมีระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับมีเบรกฉุกเฉินมาให้แล้วและในส่วนของตัวการตกแต่งรอบคันนะครับก็จะมีในส่วนตัวคิ้วล้อที่มีลักษณะดีไซน์ของตัว Pro ทู และ Pro โฟร์ เท่านั้นเลยสัญลักษณ์โลโก้ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับด้านท้ายเป็นแบบนี้ฝาท้ายแบบผ่อนแรงแล้วนะครับเป็นแบบนี้ในส่วนของตัวภายในรูปลักษณ์หน้าตาภายใน Pro ทู Pro โฟร์ เหมือนกันนะครับจะไม่ได้แตกต่างกันในส่วนของตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้าคนขับนะครับรุ่นนี้เป็นยูโรห้าแล้วนะครับเป็นยูโรไฟว์เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีในส่วนของตัวปรับไฟฟ้ามีระบบ ดี พี เอฟ ที่อยู่ด้านนี้นะครับในส่วนของตัวภายในของรุ่นนี้นะครับยูโรห้าคอนโซลก็จะเป็นแบบ Terra แล้วเป็นในคอนโซลสีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้นะครับในส่วนคอนโซลเกียร์ออโต้ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับสามมิตินะครับแบบนี้สวยงามเลยมี Cruise Control นะครับมีปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยแล้วก็ปรับแสดงผลหน้าจอต่างๆบนพวงมาลัยได้เลยกล้องรอบทิศทางมีให้นะครับมาแบบนี้เลยกล้องรอบทิศทางแล้วก็ในส่วนของตัวเตือนคร่อมเลนก็มีให้เตือนจุดอับสายตามีให้นะครับเรดาร์เตือนถอยหลังก็มีให้นะครับหลักๆตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว Terra เลยนั่นเองนะครับแคมเปญโปรโมชั่นรายละเอียดเป็นยังไงนะครับในส่วนของตัวแบ่งเป็นสองแบบแบบเน้นส่วนลดกับแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะเอามารวมกันไม่ได้นะครับแบบแรกก่อน basic basic เลยก็คือในส่วนของตัวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้า ปีนะครับสำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับย้ายค่ายมาก็ได้ส่วนลด แปดหมื่น หรือถ้าเกิดในกรณีที่เลือกเป็นดอกเบี้ยปกติหรือซื้อเงินสดนะครับส่วนลดให้เลย สองแสน มีประกันภัย liner ฟิล์มให้นะครับเงื่อนไขลูกค้าเก่าเป็นยังไงลูกค้าใหม่เป็นยังไงนะครับลูกค้าเก่านิสสันนะครับมีสำเนาทะเบียนรถนิสสันนะครับที่ยังใช้อยู่นะครับปัจจุบัน และมาซื้อรถสามารถโอนสิทธิ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาได้นะครับ มากกว่านี้ไม่ได้จะเป็นลักษณะความสัมพันธ์หนึ่งช่วงตัว พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยา ถ้าเป็นลุงกับหลานแบบนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขของลูกค้าเก่า กับข้อที่สองครับลูกค้าใหม่ย้ายค่ายมาจากยี่ห้ออื่นนะครับ ขอเพียงลูกค้ามีรถเก่านะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้รถกระบะยี่ห้อใดก็ได้นะครับ จะมาซื้อรถนะครับนำสำเนาทะเบียนรถเก่าคันนั้นมาซื้อรถใหม่ได้ส่วนลดพิเศษ สองแสน นี้ได้เลยเหมือนกันเหมือนลูกค้าเก่านะครับ แต่ไม่สามารถโอนสิทธิ์ได้ครับ ต้องซื้อเป็นชื่อลูกค้าท่านนั้นโดยตรงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแคมเปญนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมดอกเบี้ยอยากจัดไฟแนนซ์อยากดาวเพิ่มเท่าไหร่แล้วก็ add ไลน์หาคุณหลวงได้นะครับยินดีคำแนะนำให้คำปรึกษา รถมีน้อยในส่วนของตัว Pro โฟร์ ก็เหมือนกันนะครับ Pro โฟร์ ใช้ดอกเบี้ยแคมเปญส่วนลดเหมือนกันเลยก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีก็ได้นะครับ ได้ส่วนลดลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ย้ายค่าย แปดหมื่น หรือถ้าเกิดซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แบบดอกเบี้ยปกติลดไปเลย สองแสน เหมือนกันเหมือนกับ Pro ทู นะครับ ตอนนี้ Pro ทู X ลดเหลือ แค่ถ้าผมเช็คเช็คมานะครับ เหลือจะสีดำและนอกนี้ก็เนี่ยคันนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับ ล่าสุดผมเพิ่งจองสีขาวมาคันสุดท้ายนั่นเองนะครับ ส่วน Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็ยังพอมีสีให้เลือกอยู่นะครับ ยังไงลองดูแล้วก็ผมก็มี Pro โฟร์ คันที่ลดพิเศษอยู่ที่ปุณณวิถีด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ชอบลดราคาพิเศษพิเศษแบบนี้อย่ารอช้านะครับ ก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ หรือแอดไลน์หาคุณหลวงได้เลยนะครับ ให้คำปรึกษาคำแนะนำได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อนแต่เอ๊ะอย่าเพิ่งนะครับ รถต้องออกรถภายใน สามสิบ กันยานะครับ แคมเปญโปรโมชั่นนี้ออกรถภายใน สามสิบ กันยาเท่านั้นนะครับ โอเค ขอบคุณครับ